การลงทุนที่เปลี่ยนเป็นฝันร้าย บทเรียนจากนักลงทุนที่สูญเสียเงินเก็บทั้งชีวิตในสองสัปดาห์ ในโลกของการลงทุนความสำเร็จและความล้มเหลวมักเดินชานไปด้วยกันบทความนี้จะพาคุณไปสู่เรื่องราวที่เต็มไปด้วยบทเรียนสำคัญแต่ก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จากสมาชิกพันทิปหมายเลข หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ที่ออกมาแชร์ประสบการณ์การลงทุนในกระทู้ว่า เล่นหุ้น สามถึงสี่ สัปดาห์ขาดทุนไป สองแสน บาทจากขา พี HSI ซึ่งถูกโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ทำไมเรื่องราวนี้ถึงน่าสนใจ เพราะมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการลงทุนโดยไม่มีแผนและการควบคุมความเสี่ยงอาจนำไปสู่ผลที่ร้ายแรงอย่างไร แต่ที่น่าสนใจคือผู้เขียนเป็นชายวัย สี่สิบสอง ปีทำงานบริษัทมา สิบห้า ปีเก็บเงินได้ สามแสน บาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยสำหรับการเริ่มต้นลงทุนแต่ที่น่ากังวลคือเขาได้นำเงินก้อนนี้ไปลงทุนใน Put Option ของ Hang Seng Index HSI โดยไม่มีความรู้และประสบการณ์ที่เพียงพอผลลัพธ์ที่ได้คือการสูญเสียกว่า สองแสน บาทภายใน สามถึงสี่ สัปดาห์เหลือเพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปการลงทุนใน DW และ HSI ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมือใหม่ ตลาดเหล่านี้มีความผันผวนสูง และยากต่อการคาดการณ์หากไม่มีความรู้และกลยุทธ์ที่ชัดเจน ผลลัพธ์ที่ได้อาจเป็นความสูญเสียที่หนักเหนือความคาดหมาย คำถามที่น่าสนใจคือทำไมเราถึงควรเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น เพราะมันช่วยให้เรารู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุด ในการลงทุนไม่ใช่การหวังกำไรแต่คือ การรักษาเงินทุน เมื่อเรายังมีเงินอยู่เราก็ยังมีโอกาสแก้ไข และเริ่มต้นใหม่ หลังจากการสูญเสียเงินผู้เขียนได้รับกำลังใจ จากสมาชิกพันทิปหลายคนที่แนะนำให้เขาตั้งสติศึกษาเพิ่มเติม และหลีกเลี่ยงการพยายาม เอาคืน เงินที่เสียไปโดยรีบร้อน เพราะอาจทำให้เสียหายมากกว่าเดิมบางคนแนะนำให้เปลี่ยนแนวทางเลิกเก็งกำไรระยะสั้นและหันไปลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีระยะยาว หรือสะสมหุ้นปันผลแทน แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมการลงทุนระยะยาวถึงถือเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดในระยะสั้น และให้โอกาสในการเติบโตที่มั่นคงในระยะยาว ในที่สุดผู้เขียนก็เลือกที่จะมองในแง่บวกโดยกล่าวว่า เขาพยายามตั้งใจทำงานและปรับสภาพให้ดีขึ้น เขายังคิดว่าการที่เขายังมีสุขภาพและครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญกว่าเงินที่สูญเสียไปเขาจึงขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและแนะนำสิ่งดีๆให้เขา คำถามสุดท้ายคุณเคยลงทุนโดยไม่มีแผนและสูญเสียเงินหรือไม่คุณเห็นว่าการลงทุนระยะยาวเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหรือไม่ มาแชร์ประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ลิงก์ข่าวที่เกี่ยวข้อง หนุ่มพันทิปแชร์แนวทางลงทุนเริ่มต้นจากเงิน สองแสน กลายเป็น ยี่สิบ ล้าน ในเวลาไม่ถึง สิบ ปี เอช ที ที พี เอส colon slash slash c blockchain dot com slash สองศูนย์สองสี่ slash ศูนย์หนึ่ง slash ศูนย์เก้า slash พันทิปขีดกขีดเทลขีด secret ขีด trick ขีด off ขีด investment slash ลงทุนอะไรดี สาวพันทิปโพสต์ถาม มนุษย์เงินเดือนวัย สามสิบ ลงทุนในสินทรัพย์อะไรกัน https colon slash slash blockchain com slash สองศูนย์สองสี่ slash ศูนย์หนึ่ง slash สามศูนย์ slash was ขีด a ขีด good ขีด investment ขีด a ขีด panti ขีด girl ขีด post ขีด a ขีด question ขีด what ขีด assets ขีด do ขีด salary ขีด people ขีด eight ขีดสามสิบขีด invest ขีด in slash หนุ่มพันทิปหมดตัว ศูนย์สี่แสนบาท เพราะเทรดแบบพนันอัดเงินหวังถอนทุนสุดท้ายพังยับ https colon slash slash blockchain com slash สองศูนย์สองห้า slash ศูนย์สาม slash ศูนย์เจ็ด slash thai ขีด trader ขีด lot ขีดสี่ศูนย์ศูนย์ k ขีด from ขีด gambling ขีด trade slash google vignette ที่มาพันทิป https colon slash slash panti com slash topic slash สี่ศูนย์สามสามหกหกหนึ่งแปด slash comment หนึ่งแปดขีดหนึ่ง